กำปั๋นปอนปี๋ใหม่เมือง เอวังโหนตุดีลาอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสลีสีสุปจัยยะมังกละคาถาอันผาเสริฐสุขล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลาย พระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษสุขเกษตรตัวดีเสารอยสีเป็นอุตตมาศผัสสะหาจาดมาเป็นโยกอุตตมะโจกกำกงณวางลงว่าได้ตาเศษราศีเมษผมมาอาติกันโตสังขารปีตัวเก่าได้เป็นวันเนาคำลองลวงพ้นไปแล้วอาจจะสัมปโต ปีใหม่แก้วพระญาวันอันจุ่มเนื้อเย็นใจก็ได้มาจุจอดหลอดเหิงตึงยังชีขากะละบัดนี้ยามนี้บัดนี้ พักผูกลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาสู่เจ้าตั้งหลายก็บ่ได้ละยังหีดบ่ได้หลีดยังปะเวณีก็ปากันทะลงคงควายตกแต่งแนบน้อมนำมายังบุพาราชา ดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนและน้ำสุคนโทอัมพีโลตะกะคือน้ำอบน้ำหอมน้ำส้มปล่อยลดบ่ลอยหอมดีเตียงจักนำมาคัดเราเอาสีสระสะรงสะเกาดำหัว ขอสุมากาละวะยังตนตัวแห่งผู้ข้าผู้เป็นปอเป็นแม่เป็นเท่าเป็นแก่เป็นครูบาอาจารย์กาละอาติตังกาละอาติเตกะเลกะละเวลาตีได้ข้ามผ่านล่วงพ้นมาแล้ว ปีเก่าสักกะลาดเก่าพอสอเก่าหากแม่นว่าสู่เจ้าตั้งหลายได้กะทำกรรมอันบ่ดีบ่ควรบ่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมได้คืนตีตำได้ยำตีสูงได้ปากกำนักได้ตักกำเบาได้ถมน้ำลายคายสะเลดตั้งต่อหน้าและลับหลังยังตนตัวแห่งผู้ข้าได้สันจีจะก็ดีบ่ได้สันจีจะก็ดีบัดนี้ตัวผู้ข้า ได้อวยหน้าปฏิกะหะฮับเอาแล้วก็ขอลาลดปลดโทษปลดกรรมปงเวรให้เกิดเป็นอโหสิกรรมแก่สู่เจ้าตั้งหลายและนับตั้งแต่แรกนี้ไปไปนา ก็บ่ดี เฮอได้เป็นกรรมเป็นเวรเป็นหนี้เป็นสินหนี้กรรมหนี้เวรติดสืบซอยตัวสู่เจ้าตั้งหลายไปเฮอได้ลบลายหายสูญเสียในที่ขากาละบัดนี้ยามนี้เตอ ปีใหม่สักกะลาดใหม่พอสอใหม่ตนตัวผู้ข้าผู้เป็นปอเป็นแม่เป็นเท่าเป็นแก่เป็นครูบาอาจารย์ก็ขอละจะฐานะอัญเชิญปุญญาปารมี ของพระศรีรัตนะพันแผ้วพระแก้วเจ้าตั้งสามประการปุญกุลของพระพุทธเจ้าตั้งห้าสิบหกพระธรรมเจ้าสามสิบแปดพระสังฆเจ้าสิบสี่ปุญญาปารมีของเตปาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายตั้งสามภพสามภูมิคือกามภูมิสิบเอ็ดรูปภูมิสิบหกอรูปภูมิสี่จุงได้รวมกันเป็นตปะเดชะภาลวะปัจจัยกำจูอุดหนุนส่งผลดลบันดาลให้สู่เจ้าตั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความจำเริญเฮอได้มีเล่มเงินสังคำเล่มเขาสังแก้วว่าอันแล้วเฮอได้การกุงลุงเหลืองสะเตืองบันงามไปด้วยทะนังฐานะเขาของเงินทองสัมปติปริวารสัมปติ นึกคิดสิ่งไหนปรารถนาสิ่งใดเฮอได้สมดังกำมักกำผานฐานะจุสิ่งจุประการหากแม่นว่าสูเจ้าตั้งหลายจักเดินทางไปติสังติโสวันตกวันออก ขอกใต้หนเหนือหอละดีอีสานปฏิยักตำบลหนใดก็ดีอยู่ก็ขอให้ได้มีใจแม่นว่าจักไปก็ขอให้ได้มีโจกมีลาภแคล้วคลาดพยันอันตรายตั้งหลายตั้งปวง หากแม่นว่าสู่เจ้าจักทำงานกิจการงานอันใดก็ดีบ่ว่ารัฐหรือเอกชนก็ขอให้ได้มีความจำเริญก้าวหน้า เจ้าหันเจ้าฮักในหันในฮักเป็นตีฮักตีหุมเป็นตีนิยมชมชอบเป็นตีวันตาระหะปูจาแก่ฝูงคนและเทวดา ตั้งหลายคุ้มครองป้องกันหรือหากแม่นว่าสู่เจ้าจักทำมากะขายเลยล่องต้องบ้านเตียวเมียงก็ขอให้ได้หิมากะคืนกะเม่นขายมันจักปลูกฝังจีจะเขากาวัญญาอะนังอเนกมาทั่วข้าวโพดสาลีมะม่วงมะขามพืชพันธุ์ธัญญาหารอันใดก็ดีก็ขอ ฮือมีความเจริญนะงอกงามได้ผลผลิตที่ดีอย่าได้มีกิมีชาตินอนบงมาคบมากินว่าอันแล้วหากสู่เจ้าตั้งหลายได้มีกรรมมาปานได้มีมารมาต้อง มีอุปสรรคมากีดมาขวางได้ประสบเคราะห์ตั้งหลายกรรมตั้งปวงเป็นต้นว่าเคราะห์เจ็บเคราะห์ไม่เคราะห์ไข้เคราะห์หนาวเคราะห์เป็นเคราะห์ตายเคราะห์ชิบเคราะห์หายเคราะห์เป่าไหวเจ็บป่วยเคราะห์มักป่วยเงินคำสามสิบสองเคราะห์อยู่ไปนาห้าสิบสองเคราะห์อยู่ปังหลังเคราะห์มาคำบ่หันเคราะห์มาวันบ่หู้เคราะห์เมื่อลับเมื่อตื่นเคราะห์เมื่อยางตั้งเตียวเคราะห์เมื่อเกี้ยวไม่กิน เคราะห์บนดินใต้หลุมฟ้าเคราะห์นานาต่างๆเคราะห์ปีมาตองเคราะห์น่องมาจนอุปัตถวนเคราะห์ให้สิ่งชั่วร้ายตั้งหลายภัยตั้งมวล จุงได้ลีลาดกัดกาออกจากเนื้อจากตัวจากหัวจากคิงออกจากเคหสถานบรรจองหอเฮียนของสูเจ้าตั้งหลายเฮือได้ตกไปตัวไฟ ฮือได้ไหลไปตัวน้ำออกจากจอฟ้าจักรวาลดุดดังแม่น้ำกิ่งกัดประหลาดตกออกเสียจากใบบัวใบบอนอย่าได้เศษสลอน นั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลียังบ่เต่าแต่นั่น ขอฮือสู่เจ้าตั้งหลายได้มีโจกมีหลับดุจพระศรีวลีมีฤทธีดังพระโมคคัลลามีปัญญาดังพระสารีบุตร มีวรรณะผ่องพุทธดุจปนางวิสาขาจำเริญด้วยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกจำเริญด้วยทรัพย์ภายนอกก็คือ เข้าของเงินทองสัมปติปริวาระสัมปติจำเริญไปด้วยทรัพย์ภายในก็คือคุณงามความดีที่มีอยู่ในจิตในใจของสู่เจ้าตั้งหลายจำเริญไปด้วยจตุรพิธพรตั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนะสารสมบัติพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลไปจุปีเดือนวันยามใจใจนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีเตอสัพพีติโยวิวัชันโตสัพพะโลโคเวนะสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานะสีลิสานิจังวุฒาปัจจายิโนจัตตาโลธัมมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลังอายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกญาสวัฏโกภละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกหุนตุสัพพตตุกโลคาพยาเวลาโสกาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสาสยสิติทนังละพังโสติงปะกยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุธิจยะสวาสตะวันสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังขลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต